อาตมาพระมหาศรีไพรประธานมูลนิธิโพธิรังสีตอกเส้น 2,600 ปี ได้รวบรวมความรู้ระหว่างพระพุทธศาสนาวิทยาศาสตร์การแพทย์ภูมิปัญญาพื้นบ้านประสบการณ์ชีวิตรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน สอนให้คนได้วิธีการบำบัดรักษา อาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไหล่ติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาโดยการตอกเส้นนะบำบัดให้หายได้หรือดีขึ้นภายในเวลา 10-15 นาทีมีผู้คนเข้ามาบำบัดรักษาแล้วเกินกว่า 400,000 คนตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2557 เดือนละ 5,000 ถึง 7,000 คน ลองมาดูนะครับว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยสามารถทำได้ อย่างภาคโรงพยาบาลรักษากระดูกทับเส้นเนี่ย 200,000 ถึง 1 ล้านบาทใช้เวลากันเป็นปีแต่ภูมิปัญญาพื้นบ้านพื้นเมืองเราเนี่ย บำบัดเพียงแค่ 5 นาทีหายแล้ว นะปวดเข่าก็ 5 นาทีหรือ 3 นาทีก็หายแล้วแต่ไม่ได้รับการเหลียวแลจากภาครัฐ นะจากรัฐบาลจากกระทรวงสาธารณสุขปล่อยให้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านซึ่งโดดเดี่ยวและเดียวดาย นะครับถ้าเกิดว่าเมืองไทยนะครับนะเมืองไทยนี่เราลองฟังความคิดเห็นของท่านพลโท ชาญชัยผู้ทองนะครับแม่ทัพภาค 2นะท่านมาบำบัดแล้วก็หายเป็นอัศจรรย์ครับลองฟังดูนะครับ
ผมว่าพลโทชาญชัยผู้ทองครับ
ครับแม่ทัพภาคสอง
ตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ครับ
เมื่อก่อนที่มีอาการปวดตรงไหนนะ
นับย้อนไปก็ประมาณเกิดสักประมาณปี 2545 ครับอาจารย์ก็
ครับ
ไอ้ที่มันรักษาไม่หายจากการก็คือ ที่เขาเรียกว่าเอลโบกอฟนะครับคือเป็นเส้นเอ็นที่ข้อศอกแขนขวา
อือฮึ ครับ
นะครับอาจจะเป็นการดำเนินการในเรื่อง เล่นตีกอล์ฟหรือว่าการออกแรงการบิดตัวเนี่ยไม่ถูกนะครับก็ให้เริ่มรักษามาแล้วก็
ตีกอล์ฟ ครับครับ
หยุดบรรเทาการเล่นกีฬากอล์ฟ
อ่า
ไปตั้งแต่ปี 2546-47 นะครับแต่ก็
โอ้หลายปีนะ
เล่นกีฬาบ้างนะก็เล่นครั้งสองครั้ง
อ่า ครับ
หรือมีการสังสรรค์ในด้านกอล์ฟ กับต่างประเทศอะไรพวกนี้ครับที่มีก็
อ่า
มาก็กินยา
กินยา
จากที่โรงพยาบาล ค่ายทหารค่าย ประจักษ์ศิลปาคมที่อุดรนะครับแล้วก็เริ่มทานยาของค่ายสุรนารีอะไรเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มันได้แต่ บรรเทาแต่มัน บางครั้งก็จะมี ถ้ากดอะ ก็
แป๊บแป๊บนะ
สะดุ้งเจ็บเหมือนเดิม
อ่า
นะครับแต่ช่วงไหนถ้านอนมันก็ ลามไปถึง ก็น่าจะไปต้นคอด้วยนะแล้วก็เส้นปีกขวา
อ๋อ ครับ
นะว่าเส้นปีกหลังเนี่ยครับร้าว
ครับ
ทางก็ได้แต่เฉพาะใช้นวดแผนไทยของโรงพยาบาลค่าย
อ่า
มั่งก็บำบัด
ครับ
นวดบำบัดไปก็บางครั้งก็ไปออก เส้น เอ็นที่ขา
อ่าฮะ
ขวาแล้วกับขาซ้ายที่เป็นหัวเข่า
ไปอีก
นะครับก็เป็นอย่างนี้มา
อ่า
ช่วงตลอดแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ได้ออกกำลังกายบ้างอาจารย์แล้วก็ใช้การบำบัดถ้าบำบัดของหมอที่ให้ไว้ในเรื่องของการเหยียดยกขาอะไรเนี่ยครับ
ครับครับ แล้วพอมาตอกเส้นตรงนี้แล้วเป็นไง
ในการ พอหลังจากตอกเส้นแล้วเนี่ยก็ ครั้งแรกมันก็ ดีขึ้นอย่างมันผิดหูผิดตานะคือ
อืม
กดข้อศอกเนี่ยกดไอ้ตัวตุ่มที่มันว่าเป็นตัวข้อศอกเนี่ยก็หาย
อืม
คือ ไม่เจ็บจืดจนถึงสะดุ้งแต่รู้ว่า
ดีขึ้นเลย
มันบรรเทาอะนะใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
พอหลังจะมาต่ออีกทีก็ ครั้งที่สองเนี่ยที่มาหลังจากนั้น3 เดือน
ครับ
นี่มาครับเราต่อครั้งแรกเนี่ยเดือนพฤศจิกาที่ พิธี อาจารย์มาแล้วก็ให้
ครับ
อาจารย์ดำต่อนะครั้งที่สองนี่ก็ มาตอกบำบัดทันทีแต่นั่นมันเริ่มคลายตัวก็เริ่มดีขึ้นหลังก็
สบายตัวแล้ว อ่า
ดีขึ้นอาจจะนอนเพราะเรานอนหมอนสูงอ่านหนังสือด้วยแล้วก็หลับไปอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ทุกท่านะ
ได้ทุกท่าเลยสบายเลย
ได้ทุกท่าก็สบายก็จะไม่
อ๋อ
มีเส้นเอ็นหลังที่ร้าวแล้วก็ ข้อต่อ กระดูกหลังที่หมอ ให้ไว้ว่าเนี่ยมัน
อืม
จะปวดก้นกบ ปวดอะไรไปจนถึงสะบักแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรจุดอะไรอาจารย์ที่เรียกว่า
อืม
สลักเพชร
ครับครับครับผม
อะไรพวกนี้ ก็ให้อาจารย์ดำต่อกับรักษาให้ก็หลังจากนั้นมาก็ นับได้มาถึงนี้ก็
จีนเนี่ยไม่ได้
ดีอาจารย์ไม่มีแล้วเรื่องเส้นเอ็นหลังเรื่องคออะไรนี้ก็ถือว่าไม่
ไม่มีเลย
ถ้าเราไม่นั่งนานๆออกเดินบ้างอะไรบ้างก็
<laughs> ครับครับ เห็นว่าคุณโยมมีจิตเมตตาอนุเคราะห์กำลังพลก็เลยให้ตั้งศูนย์การตอกเส้นในค่ายเลยคุณโยมคิดยังไงครับตรงนี้
ก็ผมคิดว่ามัน เราได้บำบัดจากตัวเราเองอย่างนี้นะก็น่าจะเป็นการ
ครับ
แนวทางออกอันหนึ่งสำหรับคนที่ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแบบเส้นเอ็นอย่างนี้อย่างผมมาเนี่ยปี45เนี่ยถือว่า10 กว่าปีมาเนี่ยอายุเรามากขึ้น
ครับ
มันไม่มีโอกาสได้เป็นเหมือนอย่างคน วัยหนุ่มๆ
ครับ
อันนี้ถ้าคิดว่าคนอื่นที่อาจจะเป็นมากกว่าเราเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้ากองทัพเนี่ยได้มีโอกาสได้ให้ทุกคนได้มา
ครับ
ใช้การบำบัดแบบแผน
แผนไทย
ใหม่แบบนี้ลองดูซิว่ามันอาจจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่เขาได้เห็นความสว่างเนี่ยแล้วก็ในการปฏิบัติงานได้ดีขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
งานครับก็ได้คิดว่าถ้ามีที่กองทัพมาได้เป็นที่บำบัดรักษาโรคของคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้มาแต่ผมว่าได้ฟังข่าวเสียงตอบรับจากคนอื่นเนี่ย
ครับ
ดีมากหลายๆคนก็พูดถึงว่า
ดีมากเลย ครับ
เรื่องการ ให้พรให้ อานิสงส์ของอันเนี้ย
ครับ
ให้เลยผมว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์เองกับลูกศิษย์ที่ทำ
ครับ
นะครับมากกว่าเพราะผมถือ
ครับคนไทยที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ แต่ได้โอกาสทางการศึกษาไม่มีวุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่มีใบประกอบโรคศิลป์แต่สามารถทำให้คนหายเจ็บหายป่วยนะจากอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นไหล่ติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาด้วยนวดแผนไทยตอกเส้นแบบไทยๆหรือปรับกระดูกแบบไทยๆแล้วยังมีสมุนไพรใบยาต่างๆที่รักษาโรคมะเร็งเอสอีภูมิแพ้ไมเกรนทาลัสซีเมียต่างๆสารพัดโรคเนี่ยหายได้เป็นอัศจรรย์แต่ขอโทษทีครับว่าคนเหล่านี้นะถ่ายทอดจากบรรพบุรุษแต่ไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ผิดกฎหมายสาธารณสุขไล่จับหมดเลยทำให้ภูมิปัญญาพื้นบ้านพื้นเมืองเนี่ยด้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องสั่งซื้อยาต่างประเทศปีละหลายแสนล้านแต่ถ้ารัฐบาลเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยเห็นคุณค่าของความเป็นไทยนะครับช่วยกันส่งเสริมภูมิปัญญาพื้นบ้านทำอย่างไรให้หมอพื้นบ้านมีใบประกอบโรคศิลป์ทุกวันนี้กระทรวงสาธารณสุขเปิดอบรมแพทย์แผนไทยกระทรวงแรงงานเปิดอบรมแพทย์แผนไทยจบออกมาแล้วเนี่ยมีใบประกาศนียบัตรแต่ไม่สามารถทำมาหากินได้เพราะต้องไปเรียนอีก4 ปีก็จะไม่ได้ใบประกอบโรคศิลป์มาแล้วคนเหล่านี้จะมีโอกาสได้เรียนหรือครับนะแล้วชาวต่างชาติเนี่ยเขารู้ว่าเมืองไทยโอ้โหสามารถบำบัดอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าด้วยนวดแผนไทยตอกเส้นแบบไทยๆแล้วก็เขาจะบินมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยปีละหลายร้อยล้านคนเราก็ไม่ต้องไปปลูกข้าวปลูกยางนะปลูกอะไรนู่นนี่ให้เรียกร้องวุ่นวายหมดเลยทำเมืองไทยเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นะครับแล้วดูว่าคนต่างชาติจะบินมาไหนแล้วคนไทยก็สามารถบินไปเที่ยวต่างประเทศได้ถ้ารัฐบาลไทยให้ใบ certificate ว่านี่คือมหาวิทยาลัยแพทย์แผนไทยสามารถทำได้จริงๆอยู่กันมาตั้งกี่ร้อยกี่พันปีเมืองไทยไม่มีมหาวิทยาลัยแพทย์แผนไทย เป็นขี้ข้าเขาคนจบแพทย์แผนไทยเนี่ยอู้ยกระจอกมากๆเลยมีเงินเดือนไม่มีสวัสดิการไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญไม่มีการยกย่องเลยแต่ทำไมเราต้องไปยกย่องชาวต่างชาติมันว่าโอ้แพทย์แผนตะวันตกเสียค่าใช้จ่ายกันเป็นแสนเป็นล้านแต่ภูมิปัญญาไทยเพียงแค่3 นาทีหายได้5 นาทีหายได้เราไม่เห็นคุณค่าเอ้าลองดูคุณยายเนี่ยต่อปุ้งปุ้ง2-3 ทีหายเลยเอาก็คิดดูกันเองครับว่าจะสนับสนุนหรือไม่ เอาถ้าอยากรู้ว่าอาตมาทำได้จริงหรือไม่ได้จริงแล้วก็มาเชิญมาดูเลยครับดูงานที่พุทธวิชาลัยชั้น2มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครบางเขนติดหลักสี่ติดวัดพระศรีมหาธาตุครับเปิดทำการทุกวันตั้งแต่2 โมงเช้ายัน5 โมงเย็นคนเนี่ยมากันโอ้ยแน่นเลยครับมาพิสูจน์ดูว่าเราทำได้เดือนละ5,000 ถึง 7,000 คนนะลดค่าใช้จ่ายรัฐบาลไปมหาศาลเจริญพรคุณโยม